ก็ สวัสดีวันพุธนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ จะมา ว่าด้วยเรื่อง กลับล้อนะครับ สำหรับใครที่ เข้าไถในร่องมันนะครับ ก็ถ้ากลับมันกลับได้แค่ข้างขวาข้างเดียวนะครับ ข้างซ้ายกลับไม่ได้ เพราะว่ามันติด ตัวนี้ก่อนครับ ติดมูเล่ เดี๋ยวใส่ให้ดูครับ ไม่ใส่ไม่ได้ครับ ไม่ถึง นี่ ติดก่อนครับ นี่ติดลูกเตะ ตัวโน้นยังอยู่ห่างเลยครับ กลับได้แค่ข้างเดียวครับ คือฝั่งโน้น ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายกลับไม่ได้นะครับ ก็มาถอดข้อต่อล้อออกครับ ที่ใส่ยกร่อง ลูกเตะก็ลูกปืนหลวมแล้วครับเนี่ย แต่มันยังไม่แตก เดี๋ยวให้มันแตกก่อนครับ ค่อยเปลี่ยน <laughs> ก็สั้นๆนะครับ คลิปนี้ก็ มีหลายท่านถามมา ว่า กลับแค่ข้างเดียวหรือว่า ยังไง ก็กลับได้แค่ข้างเดียวแหละครับ คือฝั่งโน้น ฝั่งนี้กลับไม่ได้ มันติดครับ โอ้ยเมฆจะฝนไม่น่อนี่ ก็หลังจากเมื่อวานก็ไปยกร่องมันเสร็จแล้วครับ แล้วก็ เตรียมลงอีกแปลง แต่ว่าจะไปซื้อปุ๋ยมาก็ ฟ้าฝนดูไม่ค่อยดีเลยครับ เหมือนมืด นี่ครับกระทะ ใครสนใจก็ซื้อ ได้นะครับ เป็นขอบ 15 แต่ว่ามันเป็นสีรูครับ สีใบ เดี๋ยวถ้าว่างๆผมก็จะ เอาไปทำตัวนี้ใหม่เลยครับ ถ้าไม่มีใครสนใจนะครับ มันจะเล็กกว่านิดนึง เล็กกว่า คันนี้นะครับ มันจะเล็กกว่านิดหนึ่ง ก็จะไปทำตัวนี้ใหม่ ให้โรงกลึงทำให้ใหม่ครับ เอาให้รูมันเท่านี้ นี่มันจะเล็กกว่านิดหนึ่งครับ ช่วงของรู ที่จริงถ้าฝีมือหน่อยก็เจาะเองก็ได้เลยครับ นี่มันจะผิดอยู่นิดนึง มันก็เกือบได้เลยครับ เครื่องตัวนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมเลยครับ <laughs> คันนี้เปลี่ยนแหวนก็ใช้ได้เลยครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวก็ล้าง ตอนแรกซื้อมาผมคิดว่าแต่มันเท่ากัน มามันผิดนิดเดียวครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ ไปทำตัวนี้ใหม่ก็ใส่ได้แล้วครับ โอเคครับคลิปนี้